ชาวนาที่ทำนาข้าวหอมมะลิในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดต้องประสบปัญหาฝนแล้งติดต่อกันหลายปีจนทำให้ผลผลิตข้าวในนาไม่เพียงพอและเริ่มมีบางส่วนที่ต้องออกไปซื้อข้าวสารมาบริโภคแล้วชาวนาที่นี่บอกนะคะว่าต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรับปรุงระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้มีน้ำเพียงพอในฤดูการทำนาโดยไม่ต้องรอน้ำฝนเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ
น้ำในลำพลับพลาแหล่งน้ำสำคัญที่ชาวนาที่นี่ใช้ในการทำนาปีที่ต้องเริ่มต้นในช่วงเดือนมิถุนายนกำลังแห้งขอดเพราะผลจากการสูบน้ำใส่นาปรังของชาวนาบางส่วนที่เริ่มทำนาปรังมากขึ้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ประมวลสุขสุวรรณชาวนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิในพื้นที่ทุ่งกุลามานานกว่า 20 ปีเริ่มกังวลว่านอกจากปัญหาเรื่องน้ำขาดแคลนแล้วหากปล่อยให้มีการทำนาปรังมากขึ้นจะทำให้เสี่ยงต่อการปลอมปนของข้าวพันธุ์อื่นกับข้าวหอมมะลิและจะมีผลต่อคุณภาพของข้าวหอมมะลิอย่างมาก
ก็ทางรัฐบาลก็ช่วยแบบ ฝนแรงฝนอะไรเขาก็ช่วยอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เต็มที่หรอกครับแต่ที่จริงไม่อยากให้ช่วยงานอยากช่วยแบบให้มีน้ำเลยจะได้สบายกว่าเพราะว่า ช่วยอย่างนั้นมันไม่ คุ้มหรอกครับเพราะว่าอยากให้มีน้ำให้ชาวบ้านพอได้ทำตลอดไม่ต้องรอน้ำฝนเงี้ยครับแต่ก่อนนี่เคยทำนี่ก็ประมาณไร่หนึ่งก็7 สอบ 6 สอบ แต่เลี้ยง2 สอบ 3 สอบก็ยังไม่ได้บางทีมันก็ เวลาเขาไปขายนี่เขาก็ติว่า ข้าวเราไม่ดีมันมีสิ่งเชื้อปนเยอะบางทีก็ราคามันก็ได้น้อยเงี้ย มันถ้ามันจะไปตกหล่นกันมันเกสรมันจะไปผสมมันนี้มันจะเป็นข้าวมันจะแข็งดอกมะลิแทนที่จะนุ่มจะนวลมันดีมันก็ถ้าเกสรมันไปผสมกันก็บอกว่า ข้าวบางทีมันจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าผมสังเกตดูทำไมข้าวสารมันแพง เพราะว่าถ้าข้าว13 บาทข้าวสารมันน่าจะ ยังแพงประมาณกิโลละ26แต่นี้ไปดูตลาดแล้วมันกิโลตั้ง30 บาทผมว่าข้าวเปลือกมันน่าจะได้15 บาท อย่างนี้นะผมเห็น
ถ้าแบบข้าวสารสัก30ก็น่าจะได้ครึ่ง 15
ครับ ครับครับครับ บางทีชาวบ้านต้องไปซื้อข้าวสารกินนั่นนี่ บางคนนี่ซื้อแล้วเพราะว่ามัน
ข้าวไม่พอกิน
ข้าวไม่พอกินเพราะว่า
มันแรง
มันแรงแล้วไปขายพอได้ค่าใช้หนี้เขาอ่ะค่าปุ๋ยค่าอะไร ก็ต้องไปซื้อข้าวสารกิน ครับส่วนมากพวกผมก็ทำแต่ครั้งเดียวไม่เคยทำดอกมะลิ2 ครั้ง แต่ชาวบ้านขอให้ได้ครั้งเดียว ไม่ต้องรอน้ำฝนถือว่าสุดยอดแล้ว
สิ่งที่ชาวนาในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ต้องการให้ดูแลเป็นพิเศษ คือราคาข้าวหอมมะลิ เนื่องจากปัจจุบันราคาตกต่ำมาก จากที่เคยสูงถึงกิโลกรัมละ 20 บาท ลดลงเหลือกิโลกรัมละ 13 บาท ซึ่งสวนทางกับราคาข้าวสารที่กลับสูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่การโซนนิ่งด้วยการกำหนดให้พื้นที่นา 35,000 ไร่ในตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นนิคมการเกษตรข้าวหอมมะลิ ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่จะเพิ่มผลผลิตข้าวให้เพิ่มขึ้น20%โดยการพัฒนาคุณภาพของการทำนาข้าวหอมมะลิในพื้นที่นำร่อง เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มรายได้
ในโครงการนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ เพิ่มผลผลิตนะครับมีเพิ่มผลผลิตในเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งเขาคาดประมาณไว้ว่าปีหนึ่งจะให้ได้เพิ่มผลผลิตประมาณ 20% เพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะครับ อันที่สองวัตถุประสงค์อันที่สองก็เพื่อที่จะ ให้เกษตรกรในพื้นที่ของนิคมนี่นะ สามารถที่จะเข้าร่วม โครงการในเรื่องของ ทำข้าวให้เป็นข้าวที่มีคุณภาพนะครับได้ใบรับรอง GAP นะครับ ให้ได้นะครับเป้าหมายของเราก็ทำอยู่ทั้งหมด7ระยะด้วยกันนะ7ระยะนะครับตอนนี้เป็นระยะที่3นะครับ7ระยะก็จะ เกษตรกรเป้าหมายก็อยู่ที่ประมาณนะระยะละ300รายนะครับ ก็จะมีเกษตรกรที่จะอยู่ในโครงการนิคมนี่นะ 2,100 ราย
หนึ่งในแผนของโครงการนิคมการเกษตรข้าวหอมมะลิ มีการกำหนดเอาไว้นะคะว่าในปี 2555 จะมีการปรับปรุงระบบชลประทาน โดยการสร้างสถานีสูบน้ำจากบริเวณแม่น้ำมูลมาลงที่หองแห่เพื่อกระจายน้ำไปตามพื้นที่ต่างๆในนิคม แต่ชาวบ้านที่นี่ก็ยังมีความกังวลค่ะว่าโครงการนี้จะไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เพราะมีปัญหาด้านงบประมาณ
แต่ว่าโครงการที่ทางสปก.หรือทางกระทรวงเกษตรที่วางไว้อยู่เดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก่อนนี่อีกสัก7ระยะที่ตามที่พูดมานี่ ตำบลทุ่งกุลานี่จะเป็นตำบลนำร่องที่ ให้เขตที่อื่นมาศึกษาได้เลยเพราะตามแผนที่ตามคูคลองร่องน้ำอะไรที่เขามาทำแผนที่ไว้นี่มันครอบคลุมหมดแล้ว ทั้งของชลประทาน มาสปก.ก็วาง ชลประทานมาไม่ถึงสปก.ก็ต่อวางเครื่องสูบต่อจากขึ้นมาเพราะว่าชลประทานเขามีพื้นที่ให้อยู่ประมาณ ไม่ถึง 35,000 ไร่เขตบริการที่เขาสามารถที่จะส่งน้ำให้เนาะ ทีนี้สปก.เขาบอกว่าเขาจะต่อให้พอชลประทานเอาน้ำขึ้นมาจากมูลนะมาพักที่หองแห่สปก.เขามีเครื่องเขาบอกว่าเขาจะให้เครื่องสูบต่อขึ้นมาจากหองแห่ขึ้นมาใส่ร่องไม้ขาว พอดีเทศบาลเขาก็ เขาก็ขุดคลอง รองรับไว้เพื่อจะระบายน้ำออกให้มันครอบคลุมทั้งตำบลเขาก็ขุดแล้ว แต่ที่นี้สปก.เขาบอกว่างบประมาณปีหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะปีนี้ก็มีปัญหาแล้วระยะที่3ถ้ามีปัญหาแบบนี้ผมว่ามันก็คงจะ อยู่แค่นี้แหละทุ่งกุลา อีกเรื่องนึงที่ผมพูดถึงเรื่องนาปังนี่ ขอให้น้ำมาถึงเวลานาปีเนี่ยให้เขาทำนาปีอุดมสมบูรณ์นี่เขาไม่ทำนาปัง
นอกจากโครงการนิคมการเกษตรข้าวหอมมะลิของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รัฐบาลยังเตรียมกำหนดให้พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้บางส่วน เป็นพื้นที่นำร่องเขตเศรษฐกิจพิเศษทางการเกษตร ซึ่งจะเป็นการคุ้มครองพื้นที่ทางการเกษตรให้เกษตรกรได้มีที่ดินทำกิน และป้องกันการบุกรุกเก็งกำไรซื้อขายที่ดินจากนายทุน และให้การสนับสนุนด้านบุคลากรและงบประมาณการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้เพิ่มสูงขึ้นโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการยกร่างออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษทางการเกษตร ปริยลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน